เกาะเสม็ดบ้านไทยแสงเทียนรีสอร์ท วันนี้วันอาทิตย์นะครับที่ 28 มีนาคม 2564 นะครับ ซึ่งหลาย ๆ ที่ก็ได้มีการเลือกตั้งนะครับ แต่ว่าที่เกาะเสม็ดนี่เราเป็นหมู่บ้าน ตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้เลือกตั้งนะครับ ก็อีก ไม่แน่ใจนะครับ อีกกี่เดือนข้างหน้าก็จะมีการเลือกตั้ง หลังจากที่ เพื่อนๆเราได้มาเที่ยว กันเยอะนะครับ เมื่อวันสองวันที่ผ่านมา ก็วันนี้ก็ กลับสู่สภาวะปกตินะครับ <laughs> ก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูหลายวันก็เลย คิดถึงนะครับ ก็เลยถ่าย รูป ทะเล ก้อนหินนะครับ ต้นไม้ต้นเทียนทะเล ของเราที่บ้านไทยหน้าบ้านไทยแสงเทียนนะครับ ถ่ายให้เพื่อนๆดู ก็ มีโอกาสมีเวลาเพื่อนๆก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ตอนนี้ท้องทะเลกำลัง สวยงามนะครับ น้ำใส เพราะว่าไม่ได้มีมรสุมนะครับ ก็ต้นไม้ก็เขียว ดีก็ยังมีเสียงจักจั่นอยู่นะครับจักจั่นก็ยัง ร้องรำทำเพลงอยู่นะครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะอีกไม่นานก็คงจะหมดเสียงนี้นะครับ ก็คิดถึงเพื่อนๆนะครับ ก็เลย ถ่ายคลิป หน้าบ้านเรามาให้ดู นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ก็ขอบคุณสิ่งรอบๆตัวที่ทำให้เรามีความสุขนะครับ ธรรมชาติรอบๆตัวของเรา ที่ทำให้มนุษย์ยังคงมีชีวิตอยู่ได้ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ